มันไปยังไงมากดไปก็ดอกกระเดียด อันนี้พระท่านมาอยู่เช็ดสวยเพ่งได้ลูกเลย เดี๋ยวเอา มาแล้วสิ
มาแล้ว
มันจะไปจังเด็กมาไปให้ไปขาดแก ไปจังหันจะได้แต่เศร้าจะว่าเท่าสวยไปแล้วเมื่อคืนน้ำว่าข่อยสิหิวเข่าหิวน้ำเจ้าว่าข่อยได้จักเบียดเดี๋ยวจะเศร้ามานี่ บอกมาเบิ่งดู
เจ้าก็จะแม่นบ่เข้าใจให้เนาะ
เอาสิข่อยเข้าใจว่าจังไดเอาว่ามาเบิ่งดูว่ามาเบิ่ง
โอ้ยคือจังซี่
จังได
อันข่อยก็ว่าสิออกมาแล้วล่ะข่อยเลยไปพ้อแม่ใหญ่สา แล้วเว้าเรื่องพ่อใหญ่หินมักสาวก็เลยเว้ากันยาวฮอดเพลซั่นเด้เดี๋ยวนี้
จะมันคักเนาะ ไปจังหันเว้าพื้นคนตั้งแต่เศร้าหอดไก่เพ่น มันเอาความเว้าใส่มาเว้าแน่สนิทเนี่ยผมมันเงืดแท้ๆ โอ้ย